สวัสดีวันเสาร์เช้าวันหยุดของพวกเรานะคะทุกคน
หลายๆคนก็อาจสินอนเว็นอยู่เรือนนะคะ แต่ว่าสำหรับครอบครัวนี้บ่แม่นเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เราจะมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการทำเวียกนั่นเวียกนี่นะคะ ทุกคน ซึ่งในเวียกนั่นนะคะ นี่ก็สิมีปรับปรุงสวนภูมิทัศน์ของเฮาเนี่ยจักหน่อยนะคะ เป็นบริเวณที่เฮาจะปลูกผักค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเคลียร์พื้นที่นะคะ เตรียมไว้ถ้าปลูกผักในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี่จ้ะทุกคนก็สิมีต้นมะกอกค่ะ แล้วก็ต้นมะแข้งนะคะ ที่ตัดออกไปนะคะ
ว่าต้นมันเฒ่าแล้วนะคะ
อันนี้คือใบมะกอกนะคะ
กินกับลาบก็แซ่บเลยจ้ะไผเคยกินแน่
เสร็จแล้วแล้วนะคะเฮาก็สิมาหับซานินะคะ วันนี้มีเรียนพิเศษที่โรงเรียนค่ะ รับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซื้อส้มตำจ้าที่บ้านเสียวนะคะส้มตำดีส้มตำเด็ดต้องส้มตำบ้านเสียวจ้า พี่น้องนั่งรอส้มตำนะคะ แม่ค้าเพิ่นก็แบบสะอาดสะอ้านแฮงจ้ะมีมุ้งครอบด้วยนะคะ เวลาตำนั่นแหมถึงวันก็สิลิดลอดเขาบ่ได้เลยเนาะจ้ะ
เสร็จแล้วนะคะ แวะซื้อไก่ไปทอดนะคะ
นึ่งข้าวพร้อมจ้ะมื้อนี้ตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่าข้าวของเฮาเบิดจ้ะพี่น้อง ทอดไก่แล้วก็ส้มตำกันจ้า